ค่ะนี่ค่ะแกงป่าเราไม่ใส่กะทินะคะ แล้วก็จะอร่อยแบบนี้นะคะ ให้น้ำเดือดอีกนิดนึงนะจ๊ะ นี่นะคะ เราใส่เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูผสมเนื้อไก่นะคะเนื้อไก่จะน้อยเนื้อหมูจะเยอะ นี่ค่ะ เข้มข้นเลยค่ะ เราใส่น้ำนะคะ เพราะแกงป่าเราก็ต้องใช้น้ำนะคะมีกระชายเราใส่กระชายกับขิงนะคะ ลงไปนะคะเดี๋ยวเราก็พอเดือดปุ๊บเราก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ นี่ค่ะ ร้อนๆเลยนะคะเราจะตักแล้วนะคะ นี่นะคะตักใส่นะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะพร้อมเสิร์ฟของเรานะ หม้อใหญ่ๆนะคะเราใส่ใบกะเพรา นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เราจะเน้นผักเยอะๆ นี่นะคะ ให้รสมันอร่อยนะคะ กลมกล่อมกลมกล่อมนะคะ หอมกับหอมด้วยใบกะเพรานะคะ ค่ะผักล้วนๆนะคะผักเยอะๆหน่อยนะคะวิตามินนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ จงมีแต่สิ่งดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษานะคะ พระคุ้มครองสาธุอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายจ้า